จะเป็นยังไงเมื่อหญิงสาวที่อาศัยอยู่กับแม่ที่เป็นใบ้หูหนวก วันหนึ่งเธอดันบังเอิญโชคร้าย เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน จนต้องถูกส่งตัวเข้าคุก กลายเป็นนักโทษหมายเลข สองศูนย์สามเจ็ด สวัสดีครับผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าคำอธิษฐานสุดท้ายของนักโทษ สองศูนย์สามเจ็ด ในสถานการณ์สิ้นหวังที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นจะเป็นอย่างไร มารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ ยุนยังเด็กสาววัยมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่ที่เป็นใบ้หูหนวก แม่ของเธอไม่กล้าเข้าสังคมสักเท่าไหร่ แม่นั้นรู้สึกอายที่พูดกับคนอื่นไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ยุนยัง เธอจะคอยบอกแม่เสมอว่าต้องหัดออกเสียงพูด และพยายามใช้ภาษามือเพื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นบ้าง เพราะพ่อนั้นไม่อยู่แล้ว ส่วนเธอก็ต้องไปโรงเรียนทุกวัน และไหนจะทำงานอีก เธอไม่ได้มีเวลามาดูแม่ขนาดนั้น แม่เธอป่วยเป็นหอบหืด ทำให้เธอคิดหาทางที่จะทำเงินเพิ่ม และดูแลแม่ให้ดีอยู่ตลอดเวลากลุ่มเพื่อนๆของยุนยังได้พากันมากินอาหารร้านที่เธอทำงานอยู่ เธอได้ออกมาแจมกับเพื่อนๆด้วย เพื่อนบอกเธอว่าเธอควรเลิกโกหกแม่ได้แล้ว เรื่องที่เธอไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะท่าทีเธอก็ดูไปโรงเรียนได้แล้วนี่ ให้บอกแม่ไปตามตรงเลย ว่าเธอจะไม่กลับไปโรงเรียนอีกแล้ว ค่อยสอบเทียบเอาก็ได้ เพื่อนๆก็เอาหนังสือสรุปเนื้อหาให้เธอ เพื่อให้เธอไว้เอาไปอ่านเวลาจะสอบ และทุกคนก็ต่างพากันให้กำลังใจเธอ เธอมีเพื่อนที่ดีและน่ารักกับเธอมากจริงๆเมื่อเพื่อนกลับไปยุนยังก็นั่งอ่านหนังสือ ฝึกทำข้อสอบไปเรื่อย จนมีลูกค้าชื่อซันมินเข้ามาสั่งกาแฟ เธอรีบลุกขึ้นไปต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มทันทีที่เห็น เขาคนนี้เป็นคนรู้จักของแม่และยุนยังอยู่แล้ว ระหว่างที่เธอกำลังยืนชงกาแฟให้เขา เขาคอยจ้องมองเธอจากทางข้างหลังตลอดด้วยสายตาแบบหัวงู ตอนกลางคืนเขาก็กลับมาพร้อมกับกระดกโซจูต่อที่บ้าน และก็เอาแต่นึกถึงภาพของยุนยัง วันหนึ่ง ยุนยังกลับบ้านค่อนข้างช้าจนฟ้ามืด และระหว่างที่เดินกลับบ้านอยู่นั้น จู่ๆซันมินก็โผล่มาจากทางด้านหลัง และเอาตัวเธอไป แม่เห็นเธอไม่มาสักที แถมส่งข้อความโทรไปก็ไม่ตอบ เลยเที่ยวออกตะโกนร้องตามหาไปเรื่อย ซันมินได้พายุนยังไปทำไม่ดีไม่ร้าย โดยที่เธอไม่เต็มใจในทางเปลี่ยว เขาเห็นแม่เธอโทรมาเลยกดสายตัดทิ้ง เขาขู่ว่าถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจ เขาจะจัดการแม่เธอซะแม่เดินร้องผ่านมาทางนั้นพอดี ซันมินได้ยินเลยจะกลับบ้านไปหาเมีย แต่ไม่ทันไร ยุนยังที่ทั้งโกรธและเสียใจได้ใช้ก้อนหินก้อนหนึ่ง บัฟเข้าให้ จนเขาได้จากโลกนี้ไป ภาพตัดมาที่ยุนยังนั่งอยู่ในห้องให้ปากคำตำรวจ ตำรวจบอกว่าเธอไม่ควรจะทำซันมินจนถึงแก่ชีวิต น่าจะแค่จัดให้พอสลบก็พอ และจากแผลที่พบร่างกายของเขา มันแย่เกินกว่าจะบอกได้ว่าเธอแค่พยายามป้องกันตัว ตำรวจแนะนำให้เธอโกหกว่ายินยอมไปกับซันมินเอง เพราะอยากได้เงิน เธอไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูด เธอยืนยันว่าตราบใดที่แม่เธอไม่ต้องมาเจ็บตัว มันก็โอเคแล้ว ทนายอยากช่วยเธอ เขาจะให้เธอยื่นเรื่องให้กับมูลนิธิ แต่เธอกลับปฏิเสธไป เพราะเธอรับไม่ได้ถ้าต้องใช้ชีวิตข้างนอกต่อไป พร้อมกับคำวิจารณ์จากคนรอบข้างว่าเธอนั้นเป็นฆาตกร เธอยอมรับชะตากรรมชีวิตของตัวเอง เดินทางเข้าสู่ห้องตารางซะยังดีกว่า เธอขอร้องกับแม่ว่าอย่าพยายามทำอะไรเลย เพื่อช่วยเหลือเธอเด็ดขาด ศาลตัดสินอย่างเป็นทางการว่ายุนยังมีความผิดฐานการก่อคดีฆาตกรรม และต้องติดคุกเป็นเวลา ห้า ปีแม่เสียใจมากพอได้ยินคำตัดสิน เธอรีบวิ่งร้องไห้ไปคุกเข่ายกมือไหว้อ้อนวอนให้อย่าเอาตัวลูกเธอไปเลย ยุนยังถูกส่งตัวมาที่แดนคุมขังหญิงในไม่กี่วันต่อมา โดยมีเลขประจำตัวคือ สองศูนย์สามเจ็ด ที่นั่นเธอได้ไปพักร่วมห้องกับนักโทษหญิงกลุ่มหนึ่ง เมื่อเข้าไปครั้งแรกเพื่อนร่วมห้องอย่างทอมห้าวก็ได้จัดการรับน้องใหม่เธอ คนอื่นๆเห็นก็รีบพากันเข้ามาช่วยเหลือเธอด้วยความห่วงใย พวกเขาช่วยกันหายามาทาให้เธอคืนแรกยุนยังก็นอนไม่หลับเลย เอาแต่ร้องไห้จนลีลาต้องบอกให้พี่ใหญ่ของห้องที่นั่งหลับสวดมนต์อยู่ บอกให้สวดเผื่อเธอด้วย ทอมห้าวยังชอบใช้เธอทำนั่นทำนี่เหมือนเดิม ลีลาบอกว่าของใช้ที่ทางการมีไว้ให้ล้วนมีแต่ของแบบกากๆยิ่งใช้ยิ่งแย่ พูดจบลีลาก็ยื่นของใช้ดีๆให้ที่แอบจิกมาจากไหนก็ไม่รู้ให้เธอ ทุกคนทำการต้อนรับยุงยังด้วยอาหารดีๆที่แอบสะสมไว้พี่ใหญ่เห็นเธอไม่กินจึงได้กล่าวสอนเธอว่ารู้ไหมถ้าไม่กินของที่พวกเธอตั้งใจทำไว้ให้จะเกิดอะไรขึ้นโดยพี่ใหญ่เธอเป็นหัวหน้าของห้องขังที่นี่และเปรียบเสมือนครูของทุกคนที่นี่ลีลาถามยุนยังต่อว่าอยากทำงานแผนกไหนของเรือนจำที่นี่เพราะทุกคนจะต้องทำงานถ้าอยู่ที่นี่โดยจะได้ไปในส่วนที่ต่างกันออกไปยุนยังตอบไปว่าเธออยากทำงานในแผนกที่ได้ค่าจ้างแพงที่สุดแต่สาวชุดชมพูบอกว่าเธอได้เงินไม่เยอะมากหรอกเพราะเธอยังแรงต่ำอยู่ส่วนสาวชุดสีชมพูที่เธอได้ใส่ชุดสีสวยแปลกอยู่คนเดียวเนี่ยก็เพราะว่าเธอนั้นเคยเป็นนางแบบมาก่อนก่อนที่จะมาติดอยู่ที่นี่พวกเหล่าผู้คุมเห็นว่าเธอสวยและเคยมีดีกรีมาก่อนเลยอยากให้เธอได้ใส่ชุดที่ดูสวยพิเศษกว่าใครๆหน่อย ทุกคนแยกกันไปทำงานในแผนกต่างๆตามที่สนใจเข้าร่วมผู้คุมแผนกเห็นยุนยังจึงได้เข้ามาถามไถ่ข้อมูลของเธอแผนกนี้คือแผนกห้องเครื่องที่ทำงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องอะไหล่ต่างๆในการทำงานนั้นจะมีทั้งคนที่ตั้งใจขยันและอู้ขี้เกียจปะปนกันไปก่อนเลิกยุงยังได้ถามผู้คุมว่าเงินค่าจ้างทำงานจะออกตอนไหนทุกคนพากันทำหน้าเหวอไปตามๆกันกับคำถามนี้ผู้คุมเดินมาตอบเธอพร้อมกับใช้แฟ้มในมือบาบเข้าให้บอกว่าที่นี่ไม่มีการจ่ายเงินใดๆทั้งนั้นและก็สวดไล่ยาวเสียงดังไม่หยุดสาวชุดชมพูเห็นและสงสารเลยพูดตัดบทไปว่าเธอเพิ่งมาใหม่อย่าไปถือสานักเลยแล้วทุกคนก็ได้ค่าจ้างจริงๆเวลาที่ทำงานล่วงเวลาพวกเธอมีสิทธิ์ที่จะได้เงินไปใช้บ้างตามจุดประสงค์ของตัวเองผู้คุมเลยบอกให้รู้จักสั่งสอนเพื่อนหน่อยถ้าไม่อยากโดนขังเดี่ยวที่ห้องลีลาบอกยุนยังให้กดกิ่งเรียกเจ้าหน้าที่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยอะไรคนอื่นที่ได้ยินก็ต่างพากันแซวว่าเธอจะพายุนยังไปเป็นเด็กในสังกัดแน่นอนพอออกไป เพราะก่อนที่เธอจะมาที่นี่เธอเคยเป็นมาม่าซังมาก่อน ส่วนตัวเธอเองก็แค่เห็นว่ายุนยังได้มาอยู่ที่นี่แบบไม่แฟร์เท่าไหร่ เธอเลยเห็นใจอยากช่วยยุนยังให้สบายใจขึ้น เธอเถียงหยอกกับคนอื่นๆ ในเรื่องที่โดนแซวหัวเราะกันคิกคิกคักจนยุนยังต้องบอกให้หยุดเสียงดัง และนั่งร้องไห้ออกมาดื้อๆ ยุนยังยังคงร้องไห้ต่อไป แม้ในเวลานอน จนพี่ใหญ่เห็นเลยเข้าไปคุยด้วย พี่ใหญ่เธอเล่าเรื่องของตัวเองให้ยุนยังฟัง เมื่อก่อนเธอนั้นมีลูกชายอยู่หนึ่งคน แต่ดันถูกรถคันหนึ่งชนแล้วหนีไป ลูกชายเธอจากไปอย่างสิ้นหวัง คนขับรถก็ไปมอบตัวกับตำรวจ แต่ว่าเธอเองคิดว่ามันไม่สะสมกับเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับส่งพวกเขาและสมาชิกครอบครัวอีกห้าคนจากไปอย่างน่าเศร้า เธอรู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำลงไป พอมาคิดได้ทีหลัง เวลาเธอหลับคนพวกนั้นก็จะคอยตามมาหรือฟื้นสิ่งที่เธอทำเสมอในฝัน เธอบอกให้ยุนยังอย่าไปยึดติดเลย ถ้ายังอยากใช้ชีวิตต่อไปแบบโอเค ยุนยังพอฟังที่พี่ใหญ่พูดแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมา เธอก็พยายามเขียนจดหมายไปหาแม่ ขยันทำความสะอาดห้องอย่างขยันขันแข็ง จนทุกคนพากันแปลกใจ เธอตั้งใจเรียนรู้งานต่างๆ อย่างใจจดใจจ่อ เข้ากับเพื่อนๆได้ดีพอสมควรเลยแหละ แม่ก็มาเยี่ยมยุนยังที่เรือนจำพร้อมกับพิซซ่าเมนูโปรด แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตให้นำเอาอาหารของกิน จากข้างนอกเข้ามาในพื้นที่เรือนจำได้ สงสารเธอสุดๆฉากนี้ เธอได้หัดพูดหน้ากระจกคนเดียว แบบพยายามยิ้มในการเตรียมตัวเข้าเยี่ยมยุนยัง พอเธอได้เจอยุนยังก็ร้องไห้ออกมา เธอพยายามหัดออกเสียงพูดตั้งแต่ยุนยังไม่อยู่บ้าน ตามที่ยุนยังเคยบอกให้เธอทำ เธอบอกลูกว่าตัวเธอสบายดีและแข็งแรงไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ยุนยังดีใจที่เห็นแม่ว่าแม่พอพูดออกเสียงได้บ้างแล้ว ทั้งสองพากันร้องไห้หนักมากในการพบกันครั้งนี้ ผู้คุมมาเช็คชื่อตามห้องตอนเช้าตามปกติ แต่วันนี้ยุนยังไม่สบาย เธอเลยนอนอยู่ที่พื้นตัวสั่นไม่ลุกมานั่งเหมือนคนอื่น ผู้คุมเห็นก็รีบโวยวายทันที จนพี่ใหญ่ต้องบอกว่ายุนยังไม่สบาย และเธอต้องการหมอ ยุนยังถูกส่งตัวมาหาหมอ เธอนอนหลับอยู่ในห้องพยาบาล และรีบสะดุ้งตื่นขึ้นมา ขอโทษที่ไม่สบาย จนไปทำงานไม่ได้ ผู้คุมและหมอแจ้งเธอว่าจากอาการที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเธอท้อง เธอตกใจมาก วิ่งเสียใจหนีออกมาเหมือนคนเสียสติทำให้พวกผู้คุมชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลย ผู้คุมเอาตัวเธอกลับมา แล้วจัดการขังเดี่ยวในที่สุด พวกเพื่อนๆที่ห้องขังพากันตกใจ เป็นห่วงเธอพอได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้น ต่างคนต่างเห็นใจ สงสารเธอกับสิ่งที่ได้เจอมา ทุกคนคิดว่าซันมินสมควรแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาพอคุยกันไปมาปรากฏว่าทอมห้าวที่กำพร้ามาตั้งแต่เกิด ได้ทำตัวนอกคอก คิดขวางโลกว่าเด็กที่เกิดโดยไม่ได้ตั้งใจที่ยุนยังไม่อยากจะให้เกิดขึ้นก็เหมือนขยะลีลาทนไม่ไหวกับสิ่งที่ทอมห้าวพูด แต่พี่ใหญ่ก็ดุห้ามทั้งสองไว้ก่อน พี่ใหญ่ขอผู้คุมมาเยี่ยมยุนยังที่ห้องขังเดี่ยวของเธอ พอเห็นยุนยังโดนมัดหมดอาลัยตายอยาก พี่ใหญ่ก็ร้องไห้เข้าไปกอดเธอ ยุนยังเรียกพี่ใหญ่ว่าครู พี่ใหญ่ตัดสินใจพาเธอกลับมาที่ห้องด้วยกันในที่สุด ทุกคนบอกเธอว่าอย่าเอาแต่คิดมากเลย ให้ดูแลเด็กในท้องให้ดี แต่ทอมห้าวยังไม่หยุดเข้าหาเรื่องเธออีกครั้ง ลิลารีบเข้ามาช่วย พร้อมงัดทอมห้าวไปหลายดอก ลิลาและทอมห้าวก็โดนเข้าห้องกงเดี่ยวไปตามระเบียบ พี่ใหญ่บอกยุนยังถึงเรื่องเงินให้เธอสบายใจ เพราะเธอสามารถใช้เงินดูแลลูกได้ในที่นี่ ต่อมาแม่ก็มาเยี่ยมยุนยังอีก แต่รอบนี้โดนห้ามเข้าเยี่ยม เธอถามถึงเหตุผล ผู้คุมไม่ตอบอะไร แค่บอกว่าขอโทษในความไม่สะดวก แม่เลยกลับบ้านพร้อมทั้งน้ำตา วันต่อมาเธอก็ยังคงมาเยี่ยม แต่ก็ยังโดนห้ามเข้าเยี่ยมลูกสาวเหมือนเดิม แม่เศร้ามาก เธอไม่รู้เลยว่าข้างในนั้น ยุนยังลูกสาวนั้นเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ช่วงพักทุกคนพักผ่อนกันตามอัธยาศัย ยุนยังมานั่งดูเพื่อนๆ เล่นวอลเล่เพลินๆ สาวชุดชมพูกับเพื่อนอีกคน เดินเข้ามาหาเธอ เอาของกินถุงใหญ่เบ้อเร่อจากพี่ใหญ่มาให้เธอ ในระหว่างนั้นไม่ทันไร พวกขาโจได้เดินมาหา หัวหน้าขาโจเข้ามาคุยกับยุนยัง จะชวนเธอเข้าไปในห้องน้ำ พี่ใหญ่โผล่มาจากไหนไม่รู้ งัดไปที่คอ จนหัวหน้าขาโจยอมสยบไปราบคาบทอมห้าวก็มาเห็นยุนยังพยายามจะปิดบัญชี ใช้เท้านวดหน้าเธอ เธออยากให้ยุนยังกำจัดเด็กในท้องทิ้งซะ แต่ไม่ได้หมายถึงการละทิ้งตัวเอง ผู้คุมมาเห็นรีบแยกทอมห้าวออกมา ทอมห้าวโดนดุและกล่าวตักเตือนถึงคดีที่อาจโดนเพิ่ม ถ้าหากยุนยังและเด็กในท้องเป็นอะไรไป พร้อมโดนส่งไปห้องขังเดี่ยวอีกรอบ พี่ใหญ่บอกยุนยังเลยเสนอให้ยุนยังไปบอกสื่อสาธารณะหรือองค์กร ยุนยังก็ยังคงปฏิเสธเหมือนเดิม เธอคงคิดว่าแม่คงขาดใจตาย ถ้ารู้ว่าเธอท้องอยู่ในนี้ พี่ใหญ่ได้ยินจึงพยายามอธิบายถึงความเป็นแม่ ที่จะมักเข้มแข็งกว่าที่ใครๆคิด เธอก็ยังยืนยันคำเดิม พี่ใหญ่และเพื่อนๆทุกคนจึงคิดแผนและไอเดียออก พวกเขาจะเขียนรายงานส่งศาลให้รูปคดีกลายเป็นแบบป้องกันตัวจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศให้ได้ ทุกคนอยากให้เธอและลูกได้ออกไปใช้ชีวิตที่นอกคุกแบบคนปกติไม่มีคดี ยุนยังได้รับการอนุญาตไม่ต้องทำงานประจำในห้องเครื่องอีกต่อไป แถมยังได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย เพื่อให้สะดวกต่อการไปหาหมอ เธอได้มาทำงานในห้องออฟฟิศห้องพยาบาลเล็กๆน้อยๆแทน ผู้คุมคนที่พาเธอมาค่อนข้างใจดีกับเธอมาก ยุนยังตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เธอเขียนจดหมายส่งให้แม่อีกฉบับ บอกกล่าวว่าตัวเธอไม่กล้าสู้หน้าแม่ เธอตั้งใจจะหาเงินซื้อยาส่งให้แม่ ให้แม่ดูแลตัวเองให้ดีๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเธอนะ ยุนยังทำงานไปตามปกติในทุกๆวัน แต่อยู่ดีๆ อาการปวดท้องเฉียบพลันได้เกิดขึ้นกระทันหัน เธอนอนหมอบลงไปกับพื้น ในเวลาต่อมา เธอถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลทันที หมอบอกว่าท้องได้หกเดือนแล้ว ขนาดท้องเธอเล็กมาก เมื่อเทียบกับคนอื่นที่ท้องหกเดือน หมอบอกถึงสาเหตุว่าเป็นเพราะเธอปิดกั้นใจตัวเองจากลูกในท้อง เลยทำให้เด็กพยายามทำตัวให้เล็ก เพื่อเอาตัวเองหลบจากครรภ์ แต่ถึงลูกเธอจะตัวเล็ก เขาก็มีร่างกายแข็งแรงมาก ครบถ้วนดี ระหว่างทางกลับผู้คุมที่พาเธอมาที่รับรู้เรื่องราวของเธอมาโดยตลอด เขาเลยสงสารเธอและเห็นใจมาก เขาถามเธอว่าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม เธอตอบไปว่าอยากกินเค้กข้าวเหนียว ยุนยังกลับมาที่ห้อง ลีลาอยากรู้ว่าอาการเธอและเรื่องผลตรวจ แต่ไม่กล้าถาม เลยบอกคนนั้นคนนี้ให้ถามให้หน่อย สาวชุดชมพูรู้สึกรำคาญ เลยจัดการถามยุนยังเอง ยุนยังก็ตอบไปตามที่หมอพูด พี่ใหญ่ยื่นหมอนข้างให้เธอ ให้เอาไว้หนุนท้องเป็นของขวัญให้ลูก ทุกคนห่วงใยเธอมาก ไม่ยอมให้เธอช่วยทำอะไรเลย ให้นั่งอยู่เฉยๆพอ พวกเขาล้วนดีใจที่ยุนยังสุขภาพดี จนลูกในท้องดิ้น ทอมห้าวทำงานในห้องเครื่องตามปกติ ผู้คุมก็เข้ามาตามตัวเธอออกไป แจ้งว่ามีคนมาเยี่ยมเธอ เธอแปลกใจมาก เพราะตั้งแต่อยู่มาไม่เคยมีใครมาเยี่ยมเธอเลยสักคนเดียว เมื่อไปถึงได้มีเจ้าหน้าที่บอกให้เธอเปิดบัญชี เนื่องจากเธอได้รับมรดกจากพ่อที่เพิ่งเสียไป พ่อเธอเป็นถึงเจ้าของรับเหมาก่อสร้าง เธอคือคนที่ต้องสืบทอดกิจการเมื่อพ้นโทษออกไป ศพพ่อของเธอตกเป็นของโรงพยาบาล เขาไม่มีบ้านหรือญาติที่ไหนนอกจากเธอ เธอรู้สึกเสียใจมากกับเรื่องพ่อ แม้ว่าเขาทั้งคู่จะเข้ากันไม่ค่อยได้ เธอเอาแต่เศร้าร้องไห้ เสียใจ ยุนยังก็คอยยืนห่วงเธอห่างๆตลอดมาตั้งแต่เกิดเรื่อง ยุนยังมาขึ้นศาลอีกรอบ ทนายฝั่งซันมินกล่าวอ้างกฎหมาย ให้โทษเธออย่างไม่สะทกสะท้าน เขาบอกว่าสิ่งที่เธอทำยังไงก็ถือว่าเป็นการตั้งใจปิดบัญชีคนอื่น ไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวเองจากการถูกล่วงละเมิด ครั้งนี้เธอได้ขอผู้ตัดสินกล่าวบางอย่างทั้งน้ำตา เธอยอมรับเรื่องที่ตัวเองส่งซันมินไปเฝ้ารากมะม่วงแต่ขอรับประกันว่าถูกซันมินล่วงละเมิดจริงๆ เธอจะอยู่ในเรือนจำตามเวลาที่ศาลสั่ง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม ขอแค่สุดท้ายให้เธอได้ออกไปอยู่กับแม่เธอที่บ้าน คำตัดสินในรอบนี้ออกมาปรากฏว่าเธอโดนลดโทษเหลือเพียงแค่หนึ่งปีในเรือนจำ ผู้คุมที่พาเธอไปและคนทั้งหลายที่ร่วมฟังส่วนใหญ่ต่างพากันพอใจถึงผลการตัดสินครั้งนี้ ยุนยังกลับมาใช้ชีวิตในเรือนจำที่เหลือแบบแฮปปี้ขึ้นมากกับเพื่อนๆ ส่วนตัวเธอก็โตขึ้นมากเหมือนกันเธอบอกพี่ใหญ่ว่าเธอชอบดอกคอสมอส ทอมฮาวก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะหลังจากผ่านความเสียใจเรื่องพ่อมาได้ สามารถเข้ากับคนอื่นๆได้ดีขึ้น เปิดใจมากขึ้น ทุกคนเอาอกเอาใจยุนยังกับลูกเป็นอย่างดี แม้แต่หมอประจำเรือนจำและผู้คุมก็ต่างดูแลเธอ พาเธอมาที่ห้อง เอาเค้กข้าวเหนียวที่เธอเคยขอให้เธอ เขารู้สึกเสียใจที่เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจอกับเรื่องแบบนี้มากๆ ตัวเขาเองนั้นมีลูกสาวอายุไล่เลี่ยกับเธอเช่นกัน เขายินดีช่วยเหลือเธอจนกว่าจะพ้นโทษ เธอเอาเค้กข้าวเหนียวมาเก็บ เอายาใส่กระปุก ในความจริงแล้ว เธอไม่เคยกินยาและวิตามินที่ได้มาเลย เช้าวันหนึ่ง ยุนยังเปิดประตูไปเจอกับภาพวาดดอกคอสมอส ทุกคนแอบวาดให้เธอเต็มผนัง เธอชอบดอกไม้ชนิดนี้ เพราะว่ามันดูเหมือนเด็กผู้หญิงขี้อายแบบเธอดี เวลาปะทะกับสายลม พี่ใหญ่ถามผู้คุมเรื่องสอบของรัฐให้เธอ เธอมีสิทธิ์สอบได้ ยุนยังก็ดีใจที่ได้ยินแบบนั้น เธออยากเข้ามหาลัยดีๆ มีชีวิตดีๆ มีเงินเลี้ยงแม่ให้สบายได้ลีลาแอบจิกเสื้อนักโทษมาตัดเป็นเสื้อตัวน้อยไว้ให้ลูกยุนยัง ทุกคนช่วยลีลาจิกผ้าเพื่อการนี้ด้วยคนละผืนสองผืน กลางคืน ก็พากันตื่นมาช่วยกันทำอย่างสามัคคี แค่นั้นยังไม่พอช่วยกันคิดชื่อลูกไว้ตอนคลอดออกมาอีกด้วย ทุกคนในนั้นล้วนรักและดีกับเธอมากมายจริงๆ วันที่รอคอยมาถึงยุนยังปวดท้องตลอด เธอทำสิ่งที่แย่พอสมควร เอายาที่เก็บเก็บไว้ใส่ปากตัวเองรวดเดียว เธอคิดจะปิดบัญชีตัวเองและลูกๆ ทุกคนก็เข้ามาเห็นและรีบส่งเธอเข้าห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว เธอทิ้งจดหมายให้ทุกคนไว้อ่าน ในกรณีที่เธออาจจากไป เพราะกินยาเยอะมากไปจนไม่มีสติ เธอเลยเบ่งลูกออกมาไม่ได้ อาการวิกฤตทั้งแม่ทั้งลูก เธออาการสาหัสมาก นอนเป็นเจ้าหญิงนิทราต่อในโรงพยาบาล แม่พอรู้ข่าวรีบตามมาทันที พอเห็นสภาพลูกก็เข่าทรุดร้องไห้ แม่เรียกหาลูกน้อย ร้องหาเอาพิซซ่ามาให้ทุกวัน จนวันหนึ่งเธอลืมตาขึ้นมานิดนึง พอขยับนิ้วได้ ตอนแม่เพิ่งกลับไป เธอนึกภาพความฝันของตัวเองตั้งแต่เด็กเสมอ ที่ตัวเองเติบโตขึ้นมา และหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้คำอธิษฐานสุดท้ายของนักโทษ สองศูนย์สามเจ็ด และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Dopee1984 ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ